มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเทศบาลนครยะลา มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น ด้วยกระบวนการพัฒนาองค์ความรู้ บนพื้นฐานการบูรณาการศาสตร์สากล และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีปรัชญา สร้างพลังปัญญาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นชายแดนใต้ วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้โดยการนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติโยธาทิพย์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มีรองอธิการบดี และผู้ช่วยอธิการบดีเป็นทีมบริหารงาน ผลงานในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา เป็นโครงการพัฒนามหาวิทยาลัย เพื่อปรับโครงสร้างพื้นฐานให้มีความพร้อม ต่อกระบวนการเรียนการสอน เติมสวัสดิการให้แก่บุคลากรและนักศึกษา เพิ่มเติมศักยภาพการผลิตบัณฑิต และบริการวิชาการแก่ชุมชน ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา การปรับปรุงห้องเรียนให้มีความเหมาะสมต่อกระบวนการเรียนการสอน คัพเปอร์เวย์ โรงฉายภาพยนตร์ ศูนย์อาหารมาตรฐาน การปรับปรุงภูมิทัศน์ จอ LED เพื่อประชาสัมพันธ์ หอศิลป์สันติภาพ คลินิกสุขภาพวิถีไทย ศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาลัยธนาคาร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ศูนย์ภาษาและอาเซียนศึกษา สถาบันฝึกอบรมเพื่อพัฒนาชายแดนภาคใต้ โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยการน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ดำเนินการทั้งสิ้น 5 โครงการ ประกอบด้วย 1. โครงการบูรณาการพันธกิจสัมพันธ์ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนในพื้นที่ดำเนินการทั้งสิ้น 318 ครัวเรือน 2. โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป ดำเนินการทั้งสิ้น 18 ผลิตภัณฑ์ 3. โครงการส่งเสริมความรักสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ดำเนินการรวม 3,000 คน 4. โครงการพัฒนาความรู้ ทักษะภาษาอังกฤษในศตวรรษที่ 21 สำหรับนักศึกษาครูในมหาวิทยาลัยราชภัฏ 5. โครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่านการเขียน และคิดวิเคราะห์ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในพื้นที่ชายแดนใต้ ดำเนินการ 60 โรงเรียน ศูนย์ส่งเสริมการทำผลงานวิชาการ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาอาจารย์และบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับกระบวนการผลิตผลงานวิชาการ โครงการธนาคารความดี เป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาทำความดี เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ตามอัตลักษณ์มหาวิทยาลัย ในเรื่องการมีจิตอาสา โดยสามารถคีย์ข้อมูลเข้าระบบกิจกรรมความดี เพื่อเป็นรายงานทรานสคริปต์ความดี อีกหนึ่งใบ เมื่อสำเร็จการศึกษา โครงการสนามกีฬากลางแจ้ง โดยการปรับพื้นที่ลานจอดรถที่ใช้ประโยชน์ในช่วงกลางวัน ให้เป็นสนามกีฬาในช่วงเย็นและกลางคืน เพื่อส่งเสริมด้านกีฬาและกิจกรรมนักศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ เป็นศูนย์ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนากิจกรรมกีฬา และให้บริการด้านกีฬาสำหรับนักศึกษา บุคลากร และประชาชน รวมถึงเพื่อส่งเสริมจัดการเรียนการสอน สาขาพละศึกษา และสุขศึกษา ศูนย์สิทธิมนุษยชนและคลินิกกฎหมาย เป็นศูนย์ที่ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย แนะนำด้านคดีความ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของนักศึกษา และให้ความรู้ในประเด็นสิทธิมนุษยชน ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลา และใกล้เคียง โครงการ Green YRU Green University มาตรการที่ดำเนินการไปแล้ว คือกำหนดแผนปรับภูมิทัศน์มหาวิทยาลัยให้สวยงาม เพิ่มพื้นที่สีเขียว รณรงค์งดใช้ขวด แก้วน้ำ หลอดพลาสติก ปรับปรุงระบบจัดการขยะภายในอาคารและนอกอาคาร จัดส่วนพื้นที่จอดรถ ส่งเสริมนักศึกษาเดินเรียน YRU Plaza เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และสถานที่ประกอบอาชีพให้กับนักศึกษา ตลอดจนเพื่อให้ชุมชนเข้ามามีส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และบางส่วนสร้างอาชีพให้กับประชาชน แผนงานในอนาคตมีดังนี้ โครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสายครุศาสตร์บัณฑิต นอกเวลาเรียน Extra Time โดยใช้หอพักที่เป็นฐาน โดยการพัฒนาหลักสูตรนอกเวลาเรียน รวมทั้งสิ้นกว่า 1,440 ชั่วโมง โดยมีหลักสูตรย่อย เตรียมก่อนเป็นครู มุ่งสร้างทักษะชีวิตโดยการอยู่หอพักครูตลอดหลักสูตร เพื่อบ่มเพาะอุดมการณ์จิตวิญญาณความเป็นครู ที่มีความเป็นไทยอย่างถูกต้อง รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นครู ตลอดจนหลักสูตรนอกเวลาเรียน ที่มุ่งสร้างทักษะชีวิต ทักษะภาษาไทย ทักษะภาษาอังกฤษ ทักษะการสอนในสังคมพหุวัฒนธรรม ทั้งการสอนในโรงเรียนตติกา และการสอนวิถีพุทธ ทักษะการเป็นผู้นำ ทักษะวิชาครูในโรงเรียน และทักษะเฉพาะศาสตร์อย่างเข้มข้น เพื่อให้ได้ต้นกล้าครูดี มีคุณภาพต่อไป ห้องปฏิบัติการสุขภาพและความงาม เป็นห้องปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนนักศึกษา สาขาวิชาวิทยาการธุรกิจสุขภาพ และการบริการจัดการเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพ เพื่อบริการวิชาการชุมชน โครงการปรับปรุงโรงแรมยะลาพาเลซเพื่อการเรียนการสอนสู่โรงแรมฮาลาลระดับมาตรฐาน ครบวงจร เน้นความเป็นฮาลาลมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติทางวิชาชีพธุรกิจแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักศึกษาที่เกี่ยวข้อง โดยมีบริการห้องพัก ห้องจัดประชุมอบรมสัมมนา โดยมีห้องพักจำนวน 55 ห้อง คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี 2563 ห้องปฏิบัติการการดูแลผู้สูงอายุแบบไปเช้าเย็นกลับ เป็นห้องปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนนักศึกษา สาขาวิชาวิทยาการธุรกิจสุขภาพ ด้านการดูแลผู้สูงอายุ ตลอดจนให้นักศึกษาฝึกปฏิบัติธุรกิจจำลอง และการบริหารจัดการเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพ ด้านการดูแลผู้สูงอายุ และเพื่อบริการวิชาการชุมชน ขณะนี้กำลังปรับภูมิทัศน์และคาดว่าจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ โครงการก่อสร้างศูนย์แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเกษตรอินทรีย์ โดยดำเนินการบริเวณข้างโรงเรียนอนุบาลยะลา เพื่อจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าที่ได้มาจากการเรียนการสอน งานวิจัย บริการวิชาการจากหลักสูตรต่างๆของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร และจากกลุ่มชาวบ้าน เพื่อเป็นศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แหล่งเรียนรู้แก่นักศึกษาในการเสริมสร้างความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โครงการปรับปรุงห้องปฏิบัติการอาหารและโภชนาการ จะตั้งขึ้นเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย ในรายวิชาต่างๆ เช่น งานครูปฐมวัย นิทานและการแสดงหุ่นสำหรับเด็กประถมวัย สื่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก และให้บริการทางวิชาการด้านต่างๆ และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้เด็กปฐมวัยในท้องถิ่นได้เข้ามาใช้บริการ โครงการศูนย์กีฬาและสุขภาพ ปรับพื้นที่บ้านพักเก่าเป็นสนามฟุตบอลมาตรฐาน และครบวงจร เพื่อรองรับทุกกิจกรรมกลางแจ้งของมหาวิทยาลัย รองรับนักศึกษา Extra Time กิจกรรมสันทนาการและกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพนักศึกษาที่เกี่ยวข้องทุกสาขา ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตั้งคำของงบประมาณปี 2563 จะตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ โรงพยาบาลศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จะตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ โรงพยาบาลศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จะตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิ ศูนย์การเรียนรู้ด้านสาธารณสุขและแหล่งฝึกรายวิชาด้านสุขภาพของมหาวิทยาลัย ณ อาคารกองพัฒนานักศึกษา คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนมีนาคม โครงการขยายโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีอัตลักษณ์ ส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นผู้นำ มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้4ภาษา ในช่วงเสาร์อาทิตย์ เปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรตฎิกา เพื่อเป็นตฎิกาต้นแบบให้กับประชาชนในพื้นที่ การจัดทำหลักสูตรอุตสาหกรรมมวยไทย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา เพื่อส่งเสริมเป็นศูนย์กลางแหล่งการเรียนรู้ การฝึกอบรมมวยไทย และผลักดันให้มีการแข่งขันในภูมิภาคแหลมมลายู ยกระดับมาตรฐานมวยไทยในเวทีโลก โดยตั้งเป้าหมายพัฒนาศิลปะประจำชาติของไทย ให้เป็นที่ประจักษ์เพื่อการอนุรักษ์และสืบสานต่อไป จอ LED ภายในหอประชุม ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ขนาดกว้าง 8 เมตร สูง 4 เมตร เป็นจอที่ใช้นำเสนอผลงานนักศึกษา บุคลากร และประชาชนทั่วไป สนามฟุตซอลหญ้าเทียม 2 สนาม ตั้งอยู่บริเวณประตูรั้วมหาวิทยาลัย เพื่อใช้เป็นการเรียนการสอนนักเรียนโรงเรียนสาธิต นักศึกษาสาขาพละศึกษาและสุขศึกษา รวมถึงเปิดให้บริการประชาชนในพื้นที่ แฟลกชิพมหาวิทยาลัย โครงการยุทธศาสตร์สำคัญที่ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โครงการสถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาชายแดนใต้ เป็นหน่วยงานเพื่อดำเนินการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ รวมทั้งพัฒนาและให้บริการสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ตลอดจนเป็นศูนย์กลางในการให้บริการข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา โดยดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่าย และองค์กรทางการศึกษาในพื้นที่และนอกพื้นที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ชายแดนใต้ ลดความเหลื่อมล้ำในโอกาสทางการศึกษา ซึ่งในปี 2561 ถึงปี 2562 ดำเนินการรวม 8 โครงการหลัก 21 โครงการย่อย ซึ่งมีกิจกรรมเด่นดังนี้ การพัฒนาทุนการเรียนรู้สำหรับนักเรียน ครูและผู้ปกครอง ให้เข้ามาเรียนรู้ภายในมหาวิทยาลัย รวมกว่า 20 ฐานการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพครูสอนไม่ตรงสาย พัฒนาครูครบวงจรด้วยหลักสูตรคูปองครู และพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการส่งเสริมความสามารถด้านภาษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน การจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมและบริการทางวิทยาศาสตร์ และบริการที่สร้างสรรค์ ในการพัฒนาบริหารจัดการพื้นที่ เมืองต้นแบบเบตง ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย สอดรับกับโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้แม่ลาน สมาร์ทฟาร์ม ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการเกษตรและอาหารสมัยใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ดำเนินการณศูนย์เรียนรู้แม่ลาน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เพื่อวิจัย บริการวิชาการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรและอาหารสมัยใหม่ ตามแนวพระราชดำริแก่ชุมชนและท้องถิ่นชายแดนใต้ เพื่อพัฒนาศูนย์ต้นแบบความเป็นเลิศด้านการเกษตรและอาหารสมัยใหม่ ให้เป็นที่พึ่งของชุมชน และเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติจริง พัฒนางานวิจัย เป็นแหล่งเรียนรู้และบริการวิชาการด้านการเกษตร ทั้งทางด้านพืชและสัตว์ เช่น การก่อสร้างโรงเรือนชันโรงที่ได้มาตรฐาน โครงการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่เบตง ไก่ดำ โครงการศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาท่าสาบเป็นโครงการสร้างศูนย์การศึกษาแห่งใหม่ภายในโครงการประกอบด้วยอาคารศูนย์ประชุมแสดงสินค้าและบริการวิชาการชายแดนใต้หลักสูตรการพยาบาลผู้สูงอายุสถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาชายแดนใต้ รางวัลที่ภาคภูมิใจ นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาติดอยู่ในอันดับ1กลุ่มราชภัฏเขตภาคใต้และอันดับ 6 ราชภัฏทั่วประเทศจากเว็บ Ometic Ranking จากประเทศสเปนและเป็น1ใน 8 ที่สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาให้การยอมรับว่าเป็นองค์กรอ้างอิงชี้วัดคุณภาพมหาวิทยาลัยด้านการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้รับเกียรติบัตรพระราชทานชนะเลิศการประกวดนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ระดับภาคใต้ประจำปี 2562 ครองแชมป์ 2 ปีซ้อน รางวัลชนะเลิศในการเข้าแข่งขันประกวดโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับอุดมศึกษาประจำปี 2562 ชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานราชภัฏบุรีรัมย์มหกรรมวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติรวมถึงกิจกรรมด้านจิตอาสาโดยชมรมมรยจิตอาสาและชมรมอื่นๆคณะครุศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร สถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มีตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน คือการเปิดโอกาสทางการศึกษาในมิติทางสังคม มิติทางความมั่นคง ตอบโจทย์สังคมเพื่อนำไปสู่ความสันติสุข ความสงบ และสันติภาพ ตามวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
มหาวิทยาลัยแห่งความสดใส
สู่การเป็นมหาวิทยาลัยคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้
มหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสุข
The Wisdom Bank University
สนุกไม่มีหยุด ประกอบด้วยมนุษย์คารุวิทย์วอตกร มีสีชมพูที่ให้ความรักด้วยใจ สีเทาของเรานั้นหมายถึงความเป็นเลิศสติไม่เต้นเลิศประเสริฐด้วยความคิดชีวิตที่